ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮั่งเส็งเช้านะครับฮั่งเส็งเช้าฮั่งเส็งเมื่อวานเช้า มาตัวรอง 9 แต่เจาะไม่มาบ่ายเจาะ 09 90 ตรงๆนะครับแต่ลงล่างนะ ก็แสดงว่าเริ่มพอจะเดินนะครับพิจารณาก่อนตามแล้วกันนะครับและกรุณาฟังผมทั้งคลิปนะครับเพราะว่าบางครั้งคำพูดที่ผมพูดไปตัวเลขที่ผมพูดลงไปอ่ะ ผมไม่ได้พิมพ์ลงไปแต่มันออกนะครับมีตัวอย่างให้ฟังมีตัวอย่างให้ดูเยอะมากนะครับท่านใดเข้ามาแคปอย่างเดียวไม่มีความหมายนะครับ ฟังสักนาที2นาทีนะครับสำหรับหุ้นธรรมดาดาวโจนส์อาจจะเยอะหน่อยนี่แค่เยอะหน่อยเพราะคนเล่นเยอะนะครับโอเคครับ ฮั่งเส็งเปิดเช้าเปิดบวกครับและยังคงที่อยู่บวกนะครับน่าจะไม่ลงลบแล้วยังไงลองพิจารณาดูนะครับโอเคครับฮั่งเส็งเช้าฮั่งเส็งเช้านี้ฮั่งเส็งเช้านี้ ชอบ9ครับชอบ8ชอบ9เนี่ย8 9ครับเน้นไปที่9นะครับ เจาะครับ08 38 59 09 89เบิ้ลครับติดเบิ้ลไว้นะครับเบิ้ลมีอยู่3หาง ไอ้ที่ผมจับคือถ้ามันมาเบิ้ลไม่ว่าตัวใดตัวนั้นคือบนล่างนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ประมาณ6หางครึ่งนะครับ <laughs> 100 100ไม่7ก็8ยังอยู่เดิมครับ178ผมว่านะ178ครับ นะครับลองพิจารณาดูครับชอบตามไม่ชอบผ่านไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมกันได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามแล้วอย่าบ่นนะครับ <laughs> ตามแล้วอย่าบ่นเนาะพิจารณาดูดีๆก่อนที่จะตามนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เนาะฮั่งเส็งเช้าประมาณนี้ครับเน้นไปที่9 8 9น่าจะ มาคู่หรือจากการมโนถ้าไม่ชอบเจาะก็รูดนะครับไม่ชอบเจาะก็รูดนะครับ หวยผมเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับหวยผมเล่นบนล่างตรงไปกลับเนาะโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งเช้าขอขอบพระคุณครับขอให้รวยๆครับสำหรับท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณามานะครับสวัสดีครับ